สวัสดีจ้า มื้อนี้เรามาพบเจอกันกับเมนูแกงเห็ดระโงกจ้า แกงเห็ดระโงกซดน้ำโกกโกกเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้า เป็นเห็ดระโงกที่ได้มีแต่ดอกงามๆเลยจ้า เบิ่งแต่ละดอก ร้อนๆระอุเลยจ้า เบิ่งดอกนี้ อื้อ พี่น้องจ๋า ฮ้อนๆเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้า มากินนำเหมยจ้า แซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้ มาเด้อจ้า เดี๋ยวขอซดน้ำก่อนจ้า น้ำก็ล้นเจิงนองแล้ว โอ้ย แซ่บแรงจ้า แม่แกงให้กิน แซ่บแซ่บ ใส่ใบโมง ใส่ใบผักอีตู่ แซ่บ ใส่ตะไคร้ ส่ำนี้ล่ะจ้า แกงแบบบ้านบ้านแซ่บถึงใจ อืม จกข้าวเหนียวกันเด้อ กับตำแจ่ว บ่ได้ตำแจ่วดอก อันนี้เป็นแจ่วพริกผง แจ่วพริกป่น นี่จ้ะ จริงๆนะแม่ตำให้แล้ว แต่ว่าบ่ได้เอามานำ ลืมถือขึ้นมานำ ก็เลยส่งพริกผงใส่ อืม <coughs> อืม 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 ของแซ่บ อืม เห็ดระโงก ดอกสีเหลืองจ้ะ แกงแซ่บ โดยส่วนตัวแล้ว มักเห็ดระโงกดอกสีเหลือง อืม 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 อร่อย อืม มาเด้อจ้า ของแซ่บตามฤดูกาล ต้องได้กิน บ่นั้นแล้วนอนบ่หลับ <coughs> นอนกินนำเห็ด อืม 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 แซ่บ อยากได้ดอกตุ่มๆ อืม ร้อนเลยจ้ะ ควันออกห่วยๆอยู่ อืม อืม ดีแล้วเนาะจ้ะที่เพิ่นว่า ซดน้ำโก๊กโก๊กกินแกงเห็ดระโงก โอ้ย <coughs> แซ่บ แซ่บมาก แซ่บจริงๆ จิ้มจุ่ม ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ มันอร่อย แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลีหวาน หวานเห็ด เห็ดเก็บมาใหม่ๆเนาะ อืม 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 ไข่เอาเปาะอยู่ เอาเปาะไอ้แปะ สด อืม ว้าว แซ่บ กินคำใดก็แซ่บ คนกินก็แซ่บ เห็ดก็แซ่บ อืม อย่าเหี่ยเด้อ อืม อืม เลิศ เลิศมาก อืม อืม เอาปะไอ้แปะ อืม แบบ ดอกนี้ อืม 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 ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ อืม สด อืม น้องจ๋า นี่ล่ะ ของแซ่บ ได้กินปีละเที่ย ถ้ามีมาแล้วก็ต้องฟ้าวกิน ถ้าหมดฤดูกาลแล้วก็ไม่อร่อย อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแฮงแล้วจ้ะ กินแกงเห็ดระโงกซดน้ำโกกโกกแม่นคำเพิ่นว่าอีหลีจ้ะ แซ่บอร่อยแซ่บหลาย เพราะว่าเห็ดก็เก็บมาใหม่ๆเนาะจ้ะ หวาน แกงละหวานแซ่บจ้า จั่งใดถ้ามื้อนี้เหมยกินสุรวดหรือว่ากินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่เด้อจ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า